ข้อนี้ง่ายกว่าที่คิดนะคะ ถ้าเรารู้เทคนิคนี้ค่ะ เขาถามว่าข้อสรุปนี้เป็นจริง เป็นเท็จ หรือไม่แน่ชัด ซึ่งเขาถามถึง 2b แล้วก็ f เนาะ เราจะเห็นว่า 2b อยู่นี่ แล้วก็ f อยู่นี่ ซึ่งมันอยู่คนละบรรทัดกันไง พออยู่คนละบรรทัดกันเนี่ย มันจะค่อนข้างยากนะคะ งั้นครูขอให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ให้หน่อยได้ปะ ทุกคนจะเห็นว่า 2b แล้วก็ c เนี่ยมันมีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นครูนุ๊กจะเปลี่ยนจาก c ตรงนี้นะ ให้กลายเป็น 2b ค่ะ บางคนถามว่าเฮ้ยทำไมครูนุ๊กถึงเปลี่ยนได้ เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันนั่นเอง ถ้ามันมีค่าเท่ากันเนี่ยเราสามารถใช้แทนกันได้เลย จากนั้นเราก็จะเห็นว่า f อยู่นี่ แล้วก็ 2b ตัวนี้ เราจะใช้ 2b ตัวนี้แทนนะ เพราะว่ามันอยู่บรรทัดเดียวกัน แล้วก็ f กับ 2b มาเขียนได้เลย ก็จะเป็น f นะคะ แล้วก็ 2b ตัวนี้ ระหว่าง f กับ 2b มีเครื่องหมายอะไรคะ มีเครื่องหมายน้อยกว่าก็เอาเครื่องหมายน้อยกว่ามาเขียนด้วยได้เป็นแบบนี้นะ จากนั้นเดี๋ยวครูขอสลับฝั่งนิดนึงนะ ให้ 2b เนี่ยมันอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็ f อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น 2b แล้วก็ f แบบนี้นะคะ เห็นปะ อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วนะคะ f ก็อยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วเครื่องหมายล่ะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันหันไปฝั่ง 2b ใช่ปะ ตรงนี้ก็ต้องหันไปฝั่ง 2b เช่นเดียวกัน นี่ อ้าปากไปฝั่ง 2b เช่นเดียวกัน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ข้อนี้จบแล้วเนาะใช่ปะ นี่กับนี่เหมือนกันแล้ว ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันแล้ว ส่วนเครื่องหมายเป็นยังไง หันไปคนละทาง ถ้าหันไปคนละทางแบบนี้ต้องตอบเท็จนั่นเองค่ะ
ใครที่อยากได้คอร์สคณิตกพที่เน้นๆเนื้อๆเลยนะคะครูนุ๊กขอแนะนำเป็นคอร์สนี้มากๆ ซึ่งคอร์สนี้ครูนุ๊กสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงแนวข้อสอบจริงเลย และแค่นั้นไม่พอนะคะครูนุ๊กยังจะแถมคอร์สภาษาไทยให้ด้วยค่ะ แต่อันนี้จะได้เป็นไฟล์นะ ตัวนี้จะได้เป็นเล่มนะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟล์ด้วย ใครที่อยากได้คอร์สกพนะคะ สามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ